สวัสดีครับ ฮอตเซีย ดอท คอม ผมกำลังจะพาท่านไปสู่ doitung นะครับ เรากำลังผ่านเขตชายแดนของไทยกับพม่า และด่านที่เห็นข้างหน้าเนี่ยคือด่านพม่า เขาเอาทหารมายืนดูผมกันใหญ่เลย ว่าเราจะรอรถทำไมครับ ก็มองกันมา ผมก็อาจจะโดนยิงได้ นี่คือเส้นแบ่งนะครับ แล้วด่านข้างบนก็คือพม่าเลยครับ ตรงนี้อันตรายมากนะครับ ก็อันตรายจริงๆครับ นี่ครับ นี่ครับคือด่านพม่านะครับ ข้างหลังคือด่านพม่าครับ